ชีวิตยูทูบเบอร์ ต้องเจอเรื่องราวมากมาย ทุกวันเดินสาย หาคลิปมาลงให้ได้ จนลืมข้าวคิด ชีวิตสิเป็นจังใด ย้อนว่าอยากได้ คลิปลง YouTube คือเขา ชีวิตยูทูบเบอร์ กว่าจะมาถึงวันนี้ ต้องอดทนอีหลี เบิ่งคลิปเทิงคอมเมนต์แรงเศร้า 1,000 คนหนอ 4,000 ชั่วโมงเบิ่งเอา กลัวจะได้ถึงเป้า มันเมื่อยไปเบิดทุกแนว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ช่องเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนจากพี่น้องจ้า วันนี้มีเมนูอะไรเอ่ย นี่จ้า เมนูของเจ๊ฟ้านะคะ กำลังหั่นนะคะกำลังหั่นนะคะ หั่นหัวสิงไคนะคะ หัวสิงไค ข่าจ้าพี่น้องจ้า สิตำเมี่ยงบักถั่วแห่กับป้าได้ไปเก็บเดี๋ยวแม่ย่ายไปเก็บ กินกับบักถั่วแห่จ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยบางแน่ขนาดบ้าเลยตามได้เจ๊ฟ้ายังน้ำลายไหลแล้วจ้ะนี่เลยค่ะกำลังหั่นอยู่จ้า นี่ค่ะ วันนี้ไม่ใส่เอานี่ค่ะ ไม่โชว์หน้านะคะเอาดูมือก็แล้วกันกำลังหั่นนะคะพี่น้องจ้า อันนี้หั่นเนี่ยค่ะ อันนี้หั่นเนี่ยค่ะหั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะสีตำแมงหัวสิงไข่ก็หักมาแล้ว พี่น้องเอ้ยนี่นะคะ ชีวิตบ้านๆเมนูนะคะ อีสานบ้านเฮานะคะ บ่อึดนะคะ แนวสิสรรหามาให้กับเพื่อนๆได้เบิ่งกันนะคะ ทักทายไปยังนะคะเพื่อนๆทั่วโลกกันแล้วกันนะคะซียูประเทศยังก็แล้วแต่นะคะเนาะคลิปเจฟ้าว่อนไปนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามานะคะกด love กดรักกดไลค์ให้กับเจฟ้าด้วยอย่าลืมนะคะ อย่ากดข้ามโฆษณานะจ๊ะตอนนี้กำลังหั่นอยู่แล้วจ้ะเด้อหั่นเมี่ยงอยู่จ้าหั่นข่าหั่นหัวสิงไคนะคะ เพื่อว่าสิตำเมี่ยงค่ะพี่น้องนะคะ ตอนนี้กำลังสิตำเมี่ยงเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้านะคะ พี่น้องคะเจ๊ฟ้าก็ตำเป็นอยู่เด้อค่ะเด้อโอ้ยนั่งไม่ก่อนค่ะ <laughs> วิถีชีวิตบ้านๆค่ะ อีสานบ้านเรานะคะตำเมียงค่ะตำเมียงค่ะห่วยมันคือกระดกกระดกกระดกจังสี่ฮะเอาไหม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  แต่ว่านะคะ ไม่ต้องตัดต่อคลิปนะคะทำวนไปเลยแบบนี้แหละพี่น้องจ้า นี่เห็นปะคะเจ๊ฟ้าก็ตำเป็นอยู่จ้าตำเป็นอยู่จ้าดี เจ๊ฟ้าก็ตำได้อยู่นะคะ เจ๊ฟ้าตำได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ วนไปค่ะตำเมียงจ้าพี่น้อง ตำตึกตังตึกตังตึกตังไปแบบนี้แหละค่ะ ตำและก็ตำค่ะเพื่อจะแหลกบ่แม่นของง่ายเลยค่ะตำเมียงจ้าพี่น้องจ้า วิถีชีวิตบ้านๆนะคะบ้านนอกคอกนาเนาะค่ะเนาะคืออยากอีหยังก็หามาเฮ็ดกินจ้ะพี่น้องจ้า ตำเมียงจ้า หั่นหัวสิงไคลงไป หัวสังไคตะไคร้จ้า แล้วก็ข่านะจ๊ะ หั่นลงไปแล้วก็ตำแบบนี้นะคะจนกว่าสิละเอียดพุ่นละจ้ะพี่น้องจ้า นะคะจนกว่ามันสิแหลก <laughs> นะคะเหนื่อยนะ อย่าว่าไม่เหนื่อยนะคะ เนาะออกกำลังกายจากเข้ากับบรรยากาศหนาวๆลมวอยๆจากพี่น้องจ้า ตามนี่นะคะตามคลิปวนไปนะคะ คลิปนี้ก็คือตำเมียงข่านะคะ ใส่หัวสิงไคใส่ง่าพร้อมแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า ค่ะตอนนี้เอาง่าเอาบักพริกผงลงไปเรียบร้อยแล้วตอนปลาแดกจ้าขาดบ่ได้
แป้งนัวแป้งนัว
คือตอนปลาแดกนะคะ พี่น้องจ้า ตอนปลาแดกจ้า ค่ะตอนนี้เราก็สิเอาเครื่องปรุงลงนะคะ อันดับแรกก็ต้องมาความนัวนะคะเนาะนัวหน่อยนัวหลายนะคะ เอาไปโหลดจ้ะมันบ่หล่นหรอก <laughs> นะคะมักนัวหน่อยนัวหลายก็แล้วแต่นะคะ ว่าจะมักแบบไหนนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะตำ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 นะคะ พี่น้องจ้าตำให้เข้ากันนะคะเนาะอันนี้ก็คือสูตรอีสานบ้านเฮานะจ๊ะแต่ละพื้นที่เพื่อกระตำบ่คือกันนะคะ พี่น้องจ้า อันนี้เฮาใส่พริกผงนะจ๊ะเด้อใส่พริกผงใส่งาค่ะ พี่น้องให้คลุกเข้าเข้ากันไปนะคะวันนี้ก็คือตำเมี่ยงค่ะ เมี่ยงข่าหัวสิงไข่ค่ะ พี่น้องจ้าหัวสังไข่ตะไคร้บ้านเรา อันนี้เฮาใส่มะเขือนะคะมะเขือเครือลงไปน้ำได้พี่น้องนะคะมะเขืออะไรใส่ไปก็แซ่บนะคะ เพื่อว่านะคะมันมีความเปรี้ยวน้อยๆหนึ่งนะจ๊ะความนัวเข้าไปน้ำนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ นะคะเนาะบางคนเพิ่นก็ใส่มะขามเปียกนะคะ เห็นเพิ่นตำก็ได้
อันนี้เขากินแบบบ่ได้เก็บ
นะคะ อันนี้คือเฮาแบบว่ามีมะเขือเครือเฮาก็ใส่มะเขือเครือเข้าไปนำนะจ๊ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็คือสูตรตำมาเมี่ยงข่าค่ะพี่น้อง ขนาดแค่ว่าได้เจฟ้าก็ได้น้ำลายก็ไหลเลยพี่น้องภาษายังสิกินนะคะโอ้ยพี่ลึกพี่หลับเนาะภาษาเอียงพี่น้องเฮาสิได้เข้ามาเบิ่งนะคะน้ำลายสิบ่ไหลน้ำเจฟ้าบ่นอบ่นอนะคะ นี่นะคะเนาะ ตำเมี่ยงข่าจ้าพี่น้องจ้าว่าแม่นยางลงทงลงทาแม่นบ่เอาปลาดงปลาแดกลงไปน้ำแน่เห็นว่าก็ได้นะจ๊ะ นะคะ
เนี่ย
เติมความนัวด้วยปลาแดกปลาร้านะจ๊ะพี่น้องจ๋าใส่ลงไปนะคะ
โอ้ คือมีกระเทียมดอง
ก็เอาใส่ไว้นะคะ เนาะใส่น้ำปลาแดกลงไปค่ะพี่น้อง
ให้มันเข้มๆ
บอกเลยว่าแซ่บแท้แน่นอนจ้ะพี่น้องจ๋า
มันจังนานเบิด
แซ่บค่ะต้นปลาแดกก็ใส่ลงไปได้ยังมาใส่น้ำปลาแดกลงไปอีกเพราะว่ามันบ่ทันได้นัวนะคะ
ลืม ลืมลืมลืม
น้ำลายคอยไหล พี่น้องจ้าเจ๊ฟ้ากับสิมายวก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 เข้าหากันได้พี่น้องจ้าอันนี้ก็คือตำเมี่ยงข่าหัวซิงไข่จ้าพี่น้อง
ฮะ ตาก็บ่ได้ค่ะ
เฮ้ย บอกมาเด้น้ำลายเหียน้ำลายไหลจ้าพี่น้องจ้า
ว่าในลูกนี่
ขอเอ้ย
กลางคืนมันร้อน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อให้ซิมสักก่อนเด้อจ้าเด้อว่าเป็นจังไดนะคะ
บ่คือเก่า มันลวกปาก มันเลยกินยังบ่แซ่บ
เบิ่งเด้อค่ะซิมก่อน
โอ้เจ้าจากนั่งว่า
จางไปเลยอยู่แล้วเนี่ย
บ่ไกลกันวะ
ใส่น้ำปลาอีกแล้วใส่น้ำตาลใส่ปลาแดกอีกมันจาง
โอ้แจ๋วเลย
นัวอยู่ค่ะนัวรส พี่น้องจ้าเจ๊ฟ้ากับสิมายวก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 เข้าหากันได้พี่น้องจ้าอันนี้ก็คือตำเมี่ยงข่าหัวซิงไข่จ้าพี่น้อง
ฮะ ตาก็บ่ได้ค่ะ
เฮ้ย บอกมาเด้น้ำลายเหียน้ำลายไหลจ้าพี่น้องจ้า
ว่าในลูกนี่
ขอเอ้ย
กลางคืนมันร้อน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อให้ซิมสักก่อนเด้อจ้าเด้อว่าเป็นจังไดนะคะ
บ่คือเก่า มันลวกปาก มันเลยกินยังบ่แซ่บ
เบิ่งเด้อค่ะซิมก่อน
โอ้เจ้าจากนั่งว่า
จางไปเลยอยู่แล้วเนี่ย
บ่ไกลกันวะ
ใส่น้ำปลาอีกแล้วใส่น้ำตาลใส่ปลาแดกอีกมันจาง
โอ้แจ๋วเลย
นัวอยู่ค่ะนัวรสนัวรส แต่ว่าใส่ปลาแดกลงไปอีกน้อยหนึ่งนะคะ โอ้ย แซ่บพี่น้อง นี่ นัวนัว
เรียบเลย
นัว
เอาสมปลาซื้อว่าเนาะ
มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินตำเมี่ยงข่าน้ำเจ็บฝาดจ้ะ พอแล้วพอแล้วเจ็บฝาดสิหยวกลงพระถาดเด้อค่ะเด้อหายเบิงเด้อค่ะเด้อสิเทลงพระถาดให้ดูนะคะ
เสียแถว
ว่าเป็นจังได
เลี้ยงไปกิน
นะคะพี่น้องจ้า
ตัวมันตก
เอาฝากหน่อยค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง
เฮ็ดไหม
โอ้ ทำไมไม่เห็นนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล มันบ่ดังเลย
ทำไมไม่เห็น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 นะคะ ไม่เห็นเจ๊ฟ้าเทเจ๊ฟ้าจะเทลงไปค่ะนี่ค่ะ ของกินกับก็คือหมากถั่วแห่แต่พี่น้องจ้าอุ้ยหอมมากเลยน้ำลายไหลพี่น้องคะจะอยากกินน้ำเจ๊ฟ้าบ่
กินข้าว
เลยฮะ เจ๊ฟ้าจะเทลงถาดนะคะเด้อบาทที่นี่ตำเมียงข่าค่ะแซ่
หาเบิ่งมัน่
บแซ บค่ะพี่น้องคะ
มันลงเนี่ยมันก็ไปกดเชื้อเฮา
แซ่บแซ่บนะคะ พี่น้องครับ
มันบ่สนใจการกิน มันคุยเลยนะโอ้ย
นี่ค่ะพี่น้องจ้า อุ้ย แซ่บแซ่บค่ะอุ้ยอุ้ย แซ่บค่ะพี่น้องจ้าตำเมี่ยงข่ากินกับหมากถั่วแห้
ว่ากินข้าว
อุ้ยหมากถั่วแห้ก็คือแก่แล้ว
กินกับ
มีแต่หมากแก่
นะเก็บงามมากค่ะ
บอกหมากอ่อนคือบ่มี
มันบ่ได้แก่มาก
เหรอ ยำบ่ได้
ไปกิน
ขอซิมไปแล้วซิมซิมซิม ซิม
ไปกินในมันตีโอ้ยจับหยาบแต่มัน
พี่น้องจ๋าบอกไว้เลยว่าพี่น้องเห็นคลิปนี้แล้วสิกลืนน้ำลายน้ำเจ็บปากสิอยากน้ำเจ็บปากแน่นอน ผมต้องก็ไปกินกับข้าวนะพี่น้องผมก็ไปกินกับข้าวนะคะแต่ผู้เฒ่าจะมากินกับข้าวนะคะนี่เห็นบอกมีมือมาแล้วนะคะ <laughs> มีมือมาแล้ว
คือตำก็มี
มากินกับข้าวค่ะพี่น้องจ๋า
สองหนู
ไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆกันแล้วกันที่เขามาชมคลิปของเจ้ฟ้าสรรหามาเราเว่านัวหัวมวนนะคะว่าอะไรแห่มวนไปเมื่อหนาขอบคุณมากๆนะคะขอ
กินทีเดียวคือเซ็ต
ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ